ทำสมาธิเก้านาทีทุกวัน ชีวิตดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ นั่งสมาธิติดต่อกันทุกวัน ชีวิตจักดีมีสิริมงคล ทำทั้งปีชีวิตจะดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ หามุมสงบหลบแสงและสิ่งวุ่นวายสักนิด จิตไม่สนใจเสียงอื่นใดที่เข้าหู แต่มีสติกรองได้ว่า เสียงนี้ยังไม่สำคัญไม่เร่งด่วนหรือสำคัญทันที เช่นเสียงตะโกนต่างๆ หลับตาเบาๆ ไม่บีบกดหนังตา นั่งท่าใดก็ได้ที่สบายช่วยนั่งทน จิตนึกถึงปลายจมูก จิตอยู่ที่ปลายจมูก อย่าหนีไปที่อื่น ยังมีวิธีการวางดวงจิตอีกหลายวิธี ใจนึกถึงคำบริกรรมพุทโธ ใช้คำอื่นก็ได้ บริกรรมคือนึกซ้ำๆอยู่ในใจ ไม่สนใจเสียงอื่นใด ไม่สนใจความคัน จักจี้ ขี้เมื่อย มีสติคือนึกขึ้นได้ทุกเมื่อว่าต้องอยู่แต่คำบริกรรม พุทโธ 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 ใจแวบคิดถึงเรื่องดีหรือไม่ดี แผนงานอะไรก็ตามแต่ หรือเห็นยักษ์เห็นตัวเอง เห็นภาพอะไรต่อมีอะไร คิดอะไรต่อมีอะไรเป็นตุเป็นตะ ก็ไม่สนใจทั้งนั้น เราต้องฝึกให้มีสติ คือนึกขึ้นได้ว่าไม่เอาอะไรทั้งนั้น จะเอาแต่การบริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธ จิตเป็นลูกลิงซน คิดโน่นคิดนี่ วิ่งไปโน่นวิ่งไปนั่นนี่ ดีละ ฉันจะจับเจ้าให้อยู่ด้วยสติ ไล่ล่าจิตคิดซน ยกมาสงบอยู่ที่การบริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธ ทำสมาธิทุกวันวันละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย อย่างน้อยนานครั้งละเก้านาที ชีวิตจักดีมีสิริมงคล ทำทั้งปีชีวิตจะดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ เพราะเราทำจริงและต่อไปจะชำนาญ นั่งได้เกิน สามสิบ นาที และไม่อาศัยคำบริกรรมใดๆ ชีวิตจะดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ ที่มา The Amazing Life